ในใจลึกๆของเขายังรักคุณมากนะ คนที่ทิ้งคุณไป คนที่เดินจากคุณไป คนที่หายไปจากชีวิตคุณ ในใจลึกๆของเขา เขายังรักคุณนะ คนคนนี้ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงต้องเดินจากคุณไป ทำไมเขาถึงต้อง ทิ้งคุณไป ทั้งที่ในใจลึกๆของเขายังรักคุณมากๆคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทั้งที่ในใจลึกๆของเขายังรักคุณมาก แล้วทำไมเขาถึงเดินจากคุณไป ทำไมเขาถึงหายไปจากชีวิตของคุณ คนคนนี้ เราดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงต้อง หายไปจากชีวิตคุณ ทั้งที่ในใจเขารักคุณมาก 5 ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทั้งที่ในใจของเขายังรักคุณ แล้วทำไมเขาต้องหายไปจากคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ The Hermit The Hermit เขาอยากอยู่คนเดียว เขาอยากอยู่แบบสันโดษ คนคนนี้ ใต้สำรับ The Hermit เขาอยากอยู่แบบสันโดษ คนคนนี้ Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป คุณสองคนต้องมีการพูดคุยกัน คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี The Temperance The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า คุณเป็นผู้หญิงที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง The Empress คุณมีความสุขกับตัวเองมากๆ The Empress The Hangman ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา และทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป เขาคนนี้ มีความคิดเป็นของตัวเอง The Hangman ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องการรอคอยวันเวลา บางสิ่งบางอย่างกับเขาคนคนนี้ The Hangman เขาต้องการรอคอยวันเวลา The Hangman คนคนนี้ The Star บางครั้งคนนี้ของคุณ เขาอยากจะมาเติมเต็มให้คุณ คนคนนี้มีความคิดที่อยากจะมาเติมเต็มให้กับคุณ และคุณเป็นคนที่ เขาเปรียบคุณเปรียบเสมือนดวงดาว คนคนนี้ในใจของเขาคิดกับคุณ เขาอยากจะมาเติมเต็มให้คุณนะ คนคนนี้ The Star The Death คนคนนี้ได้เดินจากคุณไปจริงๆ เขาได้หันหลังคุณไป เขาได้หายไปจากชีวิตของคุณ คนคนนี้ ทั้งๆที่เขายังรักคุณ ทั้งๆที่เขายังคิดถึงคุณ แล้วทำไมเขาต้องหายไปจากคุณ แล้วทำไมเขาต้องเดินจากคุณ คนคนนี้ The Death เรามาขยายไพ่กันนะ The Hermit เขาอยากอยู่สันโดษ คนคนนี้ เขาอยากอยู่กับตัวเอง จากการเขาทิ้งคุณไป จากการเขาหายไปจากชีวิตของคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไป เขาอยากอยู่กับตัวเอง เขาอยากอยู่อย่างสันโดษ คนคนนี้ The Hermit ทั้งที่ในใจเขารักคุณมากนะ เขารักคุณมากๆคนคนนี้ ในใจจริงๆลึกๆเขาอยากกลับไปหาคุณ เขายังรักคุณมากๆนะ แต่ในใจเขาอยากอยู่แบบสันโดษ คนคนนี้ เขาอยากอยู่กับตัวเอง ทั้งที่เขารักคุณมากนะ คนคนนี้